สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับ บ่ายนี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกกับงัวท้องครับอยู่กับน้องนิดครับสวัสดีครับน้องนิดครับ
สวัสดีค่ะ
นี่จักตื่นรถตื่นยังล่ะพี่น้องเอ้ยพระเจ้ามาเคาะปลองปองแปงเฮดสลา <laughs> มาจากบ้านนาแต่ครับตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับมีแม่ลูกมาโคบหนึ่งน้องนิดเนาะ
ค่ะ
กับงัวแม่ท้อง6 เดือนกว่าอีกหนึ่งตัวครับราคาหลักสามต่อหน้าพี่น้องเป็นงัวหัวหลุนครับพี่น้องครับ งัวหัวหลุนงัวลูกแรกพอมันบ่
ค่ะ ลูกแรกค่ะ
ตอนนี้ครับบ่าย 2:30ครับเดี๋ยวเบิ่งงัวน้ำกันเลยครับเริ่มจากแม่ลูกกับน้องนิดเนาะ
ค่ะ
โคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับแม่หัวหลุนนะครับลูกว่าจากเดือนครับ
ไว้4 เดือนค่ะ
4 เดือนแม่สูงร้อยเท่าไหร่
สูง145ค่ะ
145บวกลบตรงนี้เปิดจักบาท
45,000 บาทค่ะ
45,000 บาทครับพี่น้องครับ ต่อรองกันได้เนาะ
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองกันได้ครับพี่น้องแม่เป็นหัวหลุนครับพี่น้อง ให้ลูกได้งามแห้งลูกเป็นลูกของตัวใดครับ
ลูกแม่ลูกเขาKF68ค่ะ แต่ว่าใบบ่ได้มา
นั่นแหละครับพี่น้องเบิ่งสีสุดยอดแข้งขาเนาะ
ค่ะ
ตระกูล KF ดิขาใหญ่อยู่เด้อพี่น้องกระดูกใหญ่เด้อ นี่เบิ่งแข้งขาเพิ่นครับ แม่สูงเท่าไหร่ก็
สูง145ค่ะ
145บวกลบเป็นงัวลูกแรกเนาะ
ค่ะ
หัวลุ้นเห็ดเขาครับพี่น้องครับ สมัยก่อน งัวตอนมันท้องพี่น้องก็ราคาสูงแห้งแต่บ่บอกราคาดอก <laughs> โทรถามน้องนิดเอา
ค่ะ <chuckles>
เจ้าของเก่าซื้อแพงแห้งพี่น้องเอ้ยตอนนั้นมันอ้วนเนาะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นเพิ่นท้องเพิ่นเลยอ้วน
ครับขีบหูดำจมูกดำเพราะที่แทงดังเนาะ
ค่ะ ใส่คุ้มไว้ค่ะ
แต่คุมไว้จัดว่าเป็นงัวงามเด้อครับพี่น้องครับตอนมันท้องนี่แพงแห้งมันซื้อแต่ตอนนี้ออกมาตัวผู้แล้วครับ เปิดตรงนี้เปิดไป45,000ต่อรองกันได้
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
ส่งฟรีกะ100 โล
ค่ะ
ยังกินนมบ่เนี่ย
ยังกินอยู่เดะค่ะ
พี่น้องเอ๋ยเบิ่งลูกอู้ลูกมันตันดีเนาะ
ค่ะ
นะครับซื้อไปลูกไว้จักเดือนก่อน
4 เดือนค่ะ
4 เดือน4 เดือนกว่า5 เดือนนี่เนาะวันนี้
ค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ
ประมาณ 4-5 เดือนพี่น้องซื้อไปพี่น้องแยกลูกออกเลยเลยครับ แยกลูกให้แม่เพิ่น จังสิสมเร็วว่ายังไง
ค่ะ
นะครับเพศดำพ่วงหางดำครับเพราะว่า ถ้าลูกผูกกินนมจังสี่ครับแลดธาตุแม่เพิ่นก็สิเสียไปกับลูกนะครับแม่เพิ่นก็บ่เป็นสัตว์จักเทื่อนะครับไข่เพิ่นก็บ่สมบูรณ์ครับระบบสืบพันธุ์เพิ่นพี่น้อง ทางที่ดีซื้อไปแยกลูกเลยนะครับแล้วก็บำรุงแม่เพิ่นได้ก็ขึ้นครับพี่น้อง นะครับนี่ สุดยอดนะครับโคมนี่
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
45,000ต่อร่างได้เนาะ ให้ลูกได้งามๆได้อีหล่ะ มาหัวรุนเห็ดเขาครับเป็นงัวลูกแหลกเนาะ
ค่ะ งัวลูกแรกค่ะ
โอ้ยเตอนมแม่
<chuckles> กินอยู่
<laughs> ลูกเคพงแปดเนาะ
ค่ะ ลูก KF68 ค่ะ
โอ้เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงไหนมาจักนี่หัวลุ้นพร้อมต้นนี่
ค่ะ เฮ็ดเขาไว้ค่ะ
อ๋อนี่พี่น้องเอาหัวลุ้น นะครับหัวลุ้นแล้ว กีบเล็บกว่าเท่าแม่เพิ่นปกตินะครับ45,000เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
แม่เพิ่นงามนะครับเด้อถ้าเพิ่นท้องถ้าเพิ่นอ้วนขึ้นนี่งามได้นี่ ตอนเพิ่นท้องอ้วนๆพี่น้องเอ้ยราคาต้องโทรมาถามน้องนิดเอาครับ
ค่ะ
ถือว่า สูงแห้ง แต่ว่าตอนนี้เพิ่นออกมาตัวผู้นะครับเพิ่นก็ลูกกินนมหลาย ก็เลยเอามาเปิดราคา 45,000 บาทเนี่ย ซื้อไปก็แยกไปเลยนะครับเพราะว่าลูกเพิ่นก็ สมบูรณ์อยู่ น่าสิออกนมได้แล้วล่ะ อ่ะนี่ครับ แม่เพิ่นกับลูกกินนมคือว่าเนาะเป็นงอลูกแหลกพร้อมน้องนิดเนาะ
ค่ะ
45,000 ค่าโทษก็ทอนกันจังหมื่นนิด
15 มื้อค่ะ
หัวหลุนนะครับเด้อ อ่ะนมกับซีเต่าครับ
ค่ะ กินเก่งอ้วนไวอยู่ดอกค่ะงัว
อ่ะเล็บๆขอเท่าปกตินะครับอ่ะเบิ่งทายางเพิ่นสูง145เนาะ
ค่ะ
เป็นงัวแม่ลูกลูกผูครับลูกเป็นลูกของเจ้ากาลิตเคฟ68ครับ ตระกูล KF เด้อพี่น้องมึงนะครับคุณขาใหญ่ใหญ่สีแดงพร้อม4 เดือนกว่าๆครับแข้งขาแบบใหญ่ครับเล็บขอเท่าทั้งแม่ทั้งลูกครับปกตินะครับทรงปีกะ100 กิโล โอ้ยกินแม่แม่ก็ให้กินเนาะนิดเนาะ
<chuckles> ค่ะ
โอ้ตัวเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงลูกดีเด้อนี่
เลี้ยงลูกดีค่ะ แพงลูกขนาด
แพงลูกนี่คือแพงลูกได้อพี่น้องเบิ่งที่กินนม ถึงว่าเจ้าของจะจอยแต่ว่าน้ำนมลูกนี่ยังดีคือเก่าเบิ่งลูกเตี้ยตันแห้ง
ค่ะ กินไปก็น้ำนมตึงคาวเดียวค่ะ น้ำนมแม่เพิ่นดี
โอ้ซื้อไปแสดงว่าเฮาไปอัดหัวอาหารอัดยังแม่เพิ่นได้การแล้วนี่
ค่ะบ่โดนค่ะ ประมาณเดือนหนึ่งก็อ้วนดอก
พี่น้องเบิ่งลูกเพิ่นเอาหอมหลังลูกเพิ่นนอกตั้งโจโก้ อ่ะนะครับ พี่น้องเอา 45,000โฮมแรก นะครับสนใจก็โทรมาหาน้องนิดได้ครับบรรยากาศช่วงบ่าย 2นะครับ โคมนี่นาซื้ออยู่ครับพี่น้องจังน้อยเฮาก็ขายลูกเพิ่นออกไป แม่เพิ่นก็เหลือบ่กี่บาทเนาะ
ค่ะ
แม่เพิ่นก็ไปขุนไปสมเอาใหม่ครับถือว่าการส่งลูกเพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่นดี และก็จับเราเป็นงัว บรามันลูกผสมหัวลุ้นพร้อมนะครับ หัวลุ้นพร้อม ผมบ่แปลกใจเพราะหยังเพิ่นถึงจอยครับเพราะลูกเพิ่นกินนมไหล
<chuckles>
แห่งใหญ่แห่งกินหลายเด้อครับพี่น้องงัวเถิกแม่นบ่กินดูพร้อม
แม่นค่ะ
กินดูพร้อมนะครับ พอเพิ่นกินดูแล้วสาร แร่ธาตุเพิ่นก็ไปกับลูกเบิดครับแม่เพิ่นก็บ่ขึ้นเป็นสัตว์จักเทื่อบัดนี้ นะครับเอา สนใจโทรมาหาน้องนิดได้ 45,000
ค่ะ
โอ้ได้การสูงหน่อย45โอ้โหลูกชายมันก็ตันครับเนี่ย
<chuckles>
สีแดงงามเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวแม่เนี่ยโพดแล้วนี่
<chuckles>
พี่น้องเบิ่งหอมหลังเอา หูพร้อมตัวนี้ เป็นพอพันธุ์นอกตั้งโจกัว อ่ะหันมาเบิ่งลูก อ่ะนมแม่มันสีเต่า
หันหน้าแหน่ลูกหันหน้าแหน่
บ่มีแต้มไม่หยังนะครับเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงเลยเด้อพี่น้อง บางท่านซื้อโคมนี่ไป ก็เอาลูกเพิ่นเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้เนาะตรงนี้เนาะแม่เพิ่นก็เป็นแม่พันธุ์ต่อไปเลย
ค่ะ ค่ะ
เอา หาหน้าที่แล้วโคมนี่ 45,000 ครับต่อรองได้อ่ะจุงโชว์ยังไงไปคุณก็ได้พุทธิยางว่าลูกกินนม <laughs> อ่ะโอเคต่อไปครับเบิ้งชุดต่อไปครับ ชุดต่อไปนะครับเป็นงัวทองครับพี่น้องครับหน้าหนาเลยนะครับทองครับเจ้าซุปเปอร์แมนนะครับ6 เดือนกว่าแล้วครับนอกตั้งจอก็ตรงนี้เปิดจักบาท
39,000ค่ะ
39,000 ครับพี่น้องต่อรองได้
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
อ้าวพี่น้องงัวตัวหนาได้ครับเด้อนอกตั้งโจโก้อยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนอกมันงัวตัวผู้ครับพี่น้องครับลำตัวยาวดี ท้ายสูงอะไรครับ
140ค่ะ
140งัวลูกได้แล้ว
งัวลูกสามในท้องค่ะ
ลูกที่3ในท้อง 39,000 ครับพี่น้องครับท้อง
ค่ะ
6 เดือนกว่ากับเจ้าซุปเปอร์แมนนะครับเป็นลูกชายของเจ้าซุปเปอร์เอ็ก วันที่ผสมครับ 10 มกราคม 66 กำหนดคลอด 20 ตุลา66 ครับมีใบมีดอกเดือนตุลานี่ตัวนี้ใกล้แล้ว อีกประมาณ 3 เดือน เป็นรุ่นลูกครับ
ค่ะ
พี่น้องลำโตยาวหนังหนาดีครับออกลูกกระทบหน่อยหนึงนะครับคลิปหูดำ จมูกสีดำแต่ว่าเชือกกะที่เข่าอยู่เนาะ
ค่ะ เขาน้อยหนึ่งค่ะ
เนื่องจาก เจ้าของเก่าเพิ่นบ่ยอมค่ายเข้าจักเทื่อ
ค่ะ
<laughs> อ่ะนะครับพี่น้องเพิ่นบ่ค่ายเข้าจักเทื่อ นี่สนเข้าตัวหน่อยก็ปล่อยไปจังซี่โลดก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องไปเลี้ยงเอาลูกกับหลานเพิ่นเอานะครับ
ค่ะ
นี่ กีบเล็บขอเท่าปกติประกันท้องเนาะตรงนี้เนาะ
ค่ะ ประกันท้องค่ะ มีคลิปตรวจท้องค่ะ
อ้วนอยู่เหรอเนี่ยอ้วนแห้งเลยนี่
ค่ะ อ้วนแห้งค่ะ กินเก่ง
อ่ะลำตัวเอาพี่น้องเบิ่งลำตัวเพิ่นยาวนะครับนอกตั้งโจโก้ตะนอกใหญ่นะครับ หนังกระหนาดีนมสีเต่าไม่ติงซ้ำ
หัวแมงวันค่ะ
หอยวัน <laughs> ฟังสายติงหนึ่งครับ กีบเล็บขอเท่าปกติค่าทุกค่าท้อนตรงนี้ประกันให้เนาะ
15 มื้อค่ะ
39,000ตัว ต่อรองกันได้เนาะ
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
เอาท้อง6 เดือนเด้อพี่น้องใหญ่อยู่เด้อครับเด้อเพศดำนะครับพ่วงหางดำเบิ่งทายางเพิ่น เป็นชุดที่2ครับ หรือผู้ใดสิเหมาไป2ชุดก็ได้ กับชุดแรก มีราคาพิเศษอยู่ดอก
ค่ะ
เพราะว่าบ่ได้เสียค่ารถเด้อพี่น้อง
<chuckles>
<laughs> แกไปนำกันรถ ม่วนใส่กันเลยอ่ะนี่ครับ อ้วนอยู่เด้อพี่น้อง พ่วงหางดำเพศดำอ่ะเบิ่งทายางเพิ่นไปนำครับ อ้าวยางปกติดี กีฬาตัวสิไปออกลูกกูใส่โลก
<chuckles>
นะช่วงตุลาช่วงวันได้เกี่ยวเขาตัวนี้เกี่ยวเขาดอ
ยังค่ะ ขอดอกำลังสิถอกกำลังสิก้ม
เอา ช่วงเกี่ยวเขาดอพี่น้อง20 ตุลา นะครับโค่นหางเป็นรันเป็นรันพี่น้องเอาอ้วนนะครับเด้อ ตาหลังกว้างตานอกยาวนะครับ เป็นชุดที่2ครับก็ตรงนี้นะครับสนใจก็โทรมาตรงนี้ได้39,000ได้เป็นห้องใหม่ต่อรองได้นะครับ ต่อรองกันได้อ่ะเบิ้งส่วนถ่ายครับ นี่ แผ่นหลังกับแผ่นเติร์ดอยู่ อ่ะให้เบิ้งหลังนะลูกเล็กน้อย ลูกที่3ในท้องเนาะ
ค่ะ
บางโตให้ลูกเป็น10พุ่นละครับพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วง ขายเลี้ยงไปสัก2-3ลูกก็ขาย
<chuckles>
แม่นบ่
ค่ะ
บุ้ยไผเลี้ยงยังเป็น10โตปันเนาะ <laughs> นี่บางเสียก็ได้ลูกพี่น้องเบิ่งถ่ายผู้ตาดหลังเพิ่น
<chuckles>
นะครับตาดหลังกว้างเด้อเพศดำนะครับหางเป็นลันเป็นลันเด้อ ตะนอกตั้งโจโกครับพ่วงหางดำนุ่มสีเต่าขาทกขาถอนน้องนิดประกันให้15มือทุกตัวเลย
ค่ะ
ตัวนี้ก็มีคลิปตัวทองให้พี่น้องเนาะ
ค่ะมีค่ะ
พี่น้องเบิ่ง นะครับงัวประกันทองก็คือ น้องนิดเพิ่นสิตรวจทองมาแล้วนะครับเด้อพี่น้องก็สามารถที่จะ เบิ่งคลิปตรวจทองได้ นะครับซื้อไปก็บ่แน่ใจก็สามารถที่จะเอิ้นหมอนำบานนะครับมาอัลตราซาวด์เพิ่มเติมได้นะครับภายใน15มื้อนะครับหลายๆคอกก็เฮ็ดคือกันนะครับเด้อประกันทุกอย่างกับ15มื้อคือกันนะครับขาทกขาถอน
ค่ะ
ภายนอกกะพวกหางดอกข้างหน้าแหว่ยังกับ15มื้อคือกันเนาะขาทกขาถอนนะครับ
ค่ะ
ภายในกับ15มื้อนะครับตรวจท้องกะพี่น้องบ่แน่ใจก็เอิ้นหมอมาตรวจซ้ำเลยแต่ว่าน้องนิดเพิ่น ตรวจท้องมาแล้วนะครับแล้วมีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับบ่ต้องเป็นห่วงเด้อ39,000นะครับถ่ามือขอดอย่างเดียว โตหนาๆยาวๆจังซี่นะครับสนใจตัวใดก็โทรหาน้องนิดได้ ตัวแรกก็น่าสนใจครับเพราะว่าแม่เป็นหัวหลุนลูกเป็นก็งามนะครับพี่น้องโคมแรกก็ไปแยกลูกแล้วก็สมแม่เพิ่นเอานะครับอนาคตมีไหมโคมแรกตัวนี้ก็ หนาๆจังซี่ท้องกับพ่อพันธุ์ดีก็น่าสนใจอีกนะครับอ่ะมาจากบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญดำหน้าแล้วหรอวะ
ยังอยู่ค่ะ
ฝนบ่มีบ่จังได๋
ฝนบ่มีค่ะดำซักลุงเอา
โอ้ยมันสิได้กินบ่ซักลุงเอา
จังว่าค่ะ
มันแรงอะเด้นี่
ลองเบิ่ง
ของผมเนี่ยพันอันอยู่พันได้ดำจักต้นอยู่พี่น้องเอ้ยกล้าก็พ่อดำล่ะกล้าบังบ่ล่ะอ่ะ เบอร์ไลน์เบอร์โทรเลยเนาะนะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยเด้อน้องนิดเด้อ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับน้องนิดนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ